ก็ทำให้เขารู้สึกเสียดายเราไง ยิ่งเราตามตื้อเขายิ่งได้ใจเราต้องลองทำกลับกัน แต่เราต้องอัปเกรดคุณค่าของตัวเองก่อน โอเคขอบคุณเบนนี้มากๆ ก็เป็นวิธีทั่วไปที่เรามักจะทำกันในแบบ คนที่แพ้แล้วแสดงความขี้แพ้ออกมา คือแพ้ในที่นี้มันไม่ใช่แพ้ผู้หญิงนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้คิดเป็นภาษาไทย แต่แพ้ผู้ชายคนอื่นที่เหนือกว่าผู้หญิงให้ความสำคัญมากกว่า เราจึงแสดงความขี้แพ้ไล่ง้อไล่ตื้อไล่เกาะขาทำอะไรที่แม่งคุณค่าต่ำน่าสมเพชเราทำหมดเลย เมื่อแสดงอาการถึงความขี้แพ้ตามสัญชาตญาณของผู้หญิงต้องคัดออกแล้วไปหาคนที่นิ่งๆคลามๆแบดๆสักหน่อยจะแย่งแฟนคนอื่นมาไอ้นั่นทุกข์ใจแทบตายกูไม่สนมันคือสิ่งนั้นผู้หญิงเลือกสิ่งนั้น ทีนี้ลองทำกลับกัน เราไม่ไล่ตามไม่ให้ผู้หญิงได้ใจให้ผู้หญิงรอความเสี่ยงเองจากผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่ดีๆไม่มีหาอะไรเลยย้ายไปหาผู้ชายอีกคนหนึ่งกูเสี่ยงมากขึ้นโดยอัตโนมัติ สัตว์เอ้ยกูไม่ไปดีกว่า ไม่เสียผู้หญิงตั้งแต่แรกเพียงแค่เราไม่ง้อและไม่ไล่ตามอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นตรงนั้นแล้ว เราก็ต้องอัปเกรดคุณค่าตัวเองก็คือพัฒนาตัวเองสักหน่อยหนึ่ง เบื้องต้นง่ายสุดไม่มีอะไรมากมายก็พวก COS ข้อที่1ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเรื่องการแต่งตัว เรื่องผิวพรรณหน้าตาใบหน้า ร่างกายหุ่น การแต่งตัวทั้งหลายแหละที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้ไม่ใช่จากสีนี้ไปสีนี้ดีขึ้นในที่นี้เราศึกษาดูแล้วเราจะรู้ว่าอะไรแม่งดูดีอะไรมันโอเค พัฒนาสิ่งนั้นก่อนใช้เงินน้อยสุดใช้เวลาน้อยสุดในการพัฒนาเพราะการวางตัวถ้าครูตีบอกว่า นิ่งตอนนี้เลยการวางตัวพวกจิตใจนิ่งตอนนี้เลยใจเรานิ่งไหมไม่นิ่งไปพัฒนาตัวเองก่อน จนถึงจุดหนึ่งที่ผู้หญิงเริ่มสนใจคุยแล้วก็ตอบกลับคนอื่นก็เริ่มสนใจเราคุยแล้วแม่งก็ตอบกลับเอ้ยกูเริ่มมีตัวเลือก จิตเราแข็งขึ้นอัตโนมัติ แล้วพอเราคุยเยอะๆมีเพื่อนมีอะไรมีผู้หญิงมากขึ้น การวางตัวเราจะนิ่งอัตโนมัติเราจะอ่านบรรยากาศออกการวางตัวเราก็ถูกต้องสำหรับผู้หญิงอีก และเมื่อเราดูดีการวางตัวถูกต้องจิตใจเข้มแข็ง ข้อที่3จะโผล่ขึ้นมาพวก connection ที่ดีขึ้น เงินที่เก็บได้มากขึ้นไม่จิตอ่อนถูกสูบออกไปง่ายๆโดยผู้หญิงหรือของอื่นๆที่มันล่อตาล่อใจเราให้จ่ายเร็วๆผ่อนไปนานๆไม่ถูกหลอกลงทุนเพราะฉันมีความรู้มากพอข้อ3จะค่อยๆเพิ่มขึ้น เก็ตยัง พอพัฒนาถึงตรงนั้น ถามจริงอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าผู้หญิงคนเดิมจะไม่เอาเราเหรอครูติถามแค่นี้เราเหนื่อยพัฒนาตัวเองขนาดนั้นจนมีทางเลือกเพียบเลย เราจะเอาผู้หญิงคนนั้นจริงเหรอ ฝากไว้ให้คิด รู้สึกฝนตกในใจมากๆเลยค่ะเขาเลิกเพราะไม่รักเหมือนเดิมโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆตรงเนี้ยมันเป็นความเศร้าที่เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วสูญเสียความมั่นคงทางจิตใจไป เมื่อก่อนเคยรักเคยสัญญา ว่าจะรักฉันมากมายแต่ครูติจะพูดอย่างนี้ก่อนนะเขารักเขาสัญญาจริงๆไม่ได้โกหก จากสภาวะ ร่างกายและอายุ รวมถึงเลเวลเราตอนนั้น กับเลเวลเขาในตอนนั้น เขาสัญญาแบบนั้นมา แต่เมื่อวันนี้มาถึงอาจจะผ่านมา5ปี10ปีไม่รู้เราเลเวลตกแต่เขามีฐานะมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เลเวลเขาขึ้น เขาเดี๋ยวฟังอย่างนี้นะ สมมติเราเลเวลนี้เขาเลเวลนี้เอาเท่าเดิมเลยนะอายุผ่านไปเราเลเวลตกไม่ได้จัดการไว้อย่างดีมีเด็กสาวมาใหม่ในเลเวลเดิมเขาแค่ต้องการผู้หญิงเลเวลเดิมเท่านั้นมันตรงไปตรงมาแบบนี้มันคือสเปคเดิม ของเขาเราแค่เปลี่ยนไปเราแค่แก่ลง ฉะนั้นที่ครูติจะบอกว่าถ้าผู้ชายบอกรักเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่ารักเราตลอดไปตลอดกาลแต่เขาจะบอกว่ารักเรา ในเวอร์ชันที่เราเป็นในตอนนี้ อีกหน่อยถ้าไม่ใช่ เขาจะแค่คัดออกส่วนคนที่บอกว่ารักจริงรักเดียวตลอดชีวิตอ่ะเราแค่เป็นพวก nice guy แล้วก็พวก แซงทำดีหรือพวกอาหวังเท่านั้นเอง เพราะถ้าเราสาย bad จริงๆเราสามารถมีอำนาจในการเลือกจริงๆสิ่งที่เราสัญญามันจะเป็นแค่คำโกหกแบบตั้งใจเท่านั้น แต่ถ้ารู้สึกว่ามันออกมาจากจริงใจแสดงว่าเรากำลังเล่นผู้หญิงเลเวลสูงอยู่ ซึ่ง มันคุ้มอยู่แล้วดิแต่ประเด็นคือผู้หญิงเขาจะไม่เอาเราแต่แรกฉะนั้นเอาเฉพาะที่ผู้หญิงจะตอบสนองและศิโรราบกับเรา เราจะไม่ได้รักเธอจริงตลอดชีวิตขนาดนั้นเมื่อเธอเปลี่ยนเธอ กากว่าเราก็แทบจะเปลี่ยนทันที สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ตามใจตัวเองให้ทันแล้วเราจะเข้าใจว่าเราจะต้องเดินเกมยังไง คลิปนี้ได้ประโยชน์ทั้งหญิงและชายว่าจะต้องคานอำนาจพัฒนาตัวเองคง สถานะศักยภาพตัวเองไว้ยังไงบ้าง มันไม่ง่ายนะมันเหมือนกับที่บอกว่า จะขึ้นชนะมาเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ ก็ยากนะแต่การรักษาเบอร์หนึ่งไว้ยากกว่าเพราะการที่เราจะทำตัวเองไฮป์ขึ้นมาเพื่อชนะใจ หรือคุณค่าสูงๆเนี่ยหนึ่งครั้งได้ แต่หลังจากนั้นมันจะมีคนอื่นๆเป็นร้อยๆที่พยายามทำแล้วขึ้นมาตรงนี้แค่ชั่ววูบชั่ววามแต่เราต้องคอยรักษาเมนเทนตลอด ความเหนื่อยคนละเรื่องแต่อย่างที่บอกอยากได้ของดีก็ต้อง จ่ายราคามากกว่าคนอื่น ไม่อย่างนั้นเราจะได้ของที่ดีได้ยังไง เท่ากับว่าถ้าเราไม่เมนเทนไว้เท่ากับคู่ชีวิตเราเราอยากให้คู่ชีวิตของเราที่เราบอกว่ารักนักรักหนา ได้ของที่ห่วยแตกคุณภาพตกเลเวลต่ำเหรอ คิดให้ดีถ้ารักเขาจริงเขาต้องได้ของที่ดีด้วยสิวะ ไป ผู้หญิงไม่เคยรู้จักพอจริง 1,000,000% ไม่ต้องเถียงโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆข้อนี้ก็ถูกต้องแต่โดยรวมคุณติจะพูดถึงกรณีมนุษย์นะมนุษย์ก็ไม่รู้จักพอหรอกแต่ถ้าพูดถึงกรณีผู้หญิงเนี่ย มันจะมีจุดหนึ่งที่ผู้หญิงยังไม่พอหรอก ฉันอยากได้มากกว่านี้ แม้แต่ผู้หญิงที่อยู่กับผัวหรืออยู่กับผู้ชายมานานแต่งงานมั่นคงแล้วเนี่ย หรือคนที่มีคู่ชัดเจนถ้าเป็นผู้ชายนะก็จะรู้อยู่แล้วหรือผู้หญิงฟังอยู่ก็รู้ มันจะมีผู้ชายที่ฉันปลื้มมากกว่านี้ แต่ฉันไปไม่ได้เขาไม่เอาฉันอะ ฉันอยากได้คนนั้นจังเลยดาราคนนี้นักร้องคนนั้นฉันอยากได้แบบเนี้ย แต่เขาคงไม่เอาฉันอะชัวร์แน่ว่าไม่เอาฉันอะแม้แต่เซ็กเขาก็คงไม่ให้เพราะมีคนรู้ไปแข่งเป็นพันเอาผัวของกูเนี่ยหล่อสุดแล้วเท่าที่กูเอาได้ มันจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ผู้หญิงไม่พอแต่มันตึงมือแล้วมันไปต่อไม่ได้ เราที่เป็นผู้ชายมีหน้าที่พัฒนาตัวเองให้ไปถึงตรงนั้น แค่นั้นเอง แล้วกดราคาผู้หญิงลงนิดหน่อยทำให้ผู้หญิงรู้สึกตึงมือก็จะไปไม่ได้ เก็ตปะแต่ถ้าเราทำไม่ถึงผู้หญิงก็จะไปจนถึงจุดที่ตึงมือ ไปถึงนักร้องไม่ได้แต่ก็เอาคนนี้แต่เราดันต่ำกว่าคนนี้เวลขั้นสองขั้นเอาเราก็อดได้ผู้หญิงคนนี้ยกเว้นคนนี้ทิ้งเสียความมั่นใจก็อาจจะตกมาถึงเรา เก็ตปะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้โลกนี้มันตรงไปตรงมาการพัฒนาคุณค่าการจัดลำดับเลเวลในลำดับชั้นทางธรรมชาติเนี่ย มันเป็นโดยอัตโนมัติอาจจะมีเหวี่ยงขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมถ้าเรามองในองค์รวมมนุษยชาติอะ มันจะเป็นลำดับชั้นชนชั้นแบบนี้เสมอ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ พัฒนาคุณค่าตัวเองเท่านั้นที่เหลือเราค่อยมาจิ้มเลือกเอาว่าจะเอาคนไหน เก็ตไหม พ่อผมสูง190ผม180เองทำไงให้สูงเกินพ่อครับโอเคอันนี้ครูตีให้เป็นแบบ average นะสำหรับคนที่เข้ามาฟัง บางทีพ่อเราสูง109อ่ะตัวผู้ชายสูง190ผู้หญิงอาจจะ160 150เนี่ย ต้องการความสูง มาในยีนตัวเองก็หาผัวหาผู้ชายสูง ลูกออกมาก็อาจจะอยู่กลางๆสัก170กว่า180ผู้หญิงได้ประโยชน์ตรงนี้ ส่วนผู้ชายก็ได้การศิโรราบจากผู้หญิง แบบง่ายๆมันคือสิ่งนี้ ส่วนเราอะ ถ้าอายุกระดูกไม่ปิดไปศึกษาพวก การเติบโตของร่างกายนะถ้าสัก 15-16 ยังสูงขึ้นได้สบายผู้ชายได้ไปได้ถึงสัก18 19 20ส่วนบอกกระดูกยังไม่ปิด21 22ไม่นับแล้วแค่นั้นมันจะสูงขึ้นอีกนิดเดียวก็ไม่นับแล้วมันไม่เพิ่มแล้ว ไม่ต้องสนใจว่าจะสูงกว่าพ่อจะเอาถึง2เมตรหรอ190แล้วจะเอาสูงกว่าพ่อเอา2เมตร2เมตรไปทำอะไร นี่ต้องคบอยู่ในระดับ ต่อให้เป็นฝรั่งก็ยังถือว่าสูงนะ รอไอ้200เนี่ย ฉะนั้นในตลาดเมืองไทยสัก180 185เนี่ยกำลังดีถือว่าเป็นเอเวอเรสต์กลางๆทำหุ่นให้เพรียวๆแล้วก็ใส่เสื้อตัวโคร่งๆเดินแบบให้มันดูลีนๆสูงๆแค่นี้ก็ได้ใจสาวๆเยอะแหละเพราะว่าพวกสาวๆมันชอบเสพไอ้พวกซีรีส์วายหรือพวกหนังสือแบบนิยายน้ำเน่าอ่ะมันจะมีพระเอกที่ทรงนี้แล้วผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าผู้หญิงในเรื่องอ่ะชอบผู้ชายทรงนี้งั้นฉันชอบด้วยเพราะผู้หญิงคนอื่นก็อ่านแล้วก็น้ำแตกชอบเหมือนกันก็กลายเป็นมองทรงผู้ชายแบบนี้ แม่งหล่อหรือดูดีขึ้นมาอาจจะแค่ขี้ติดกางเกงไม่มีตังก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยพอเธอคิดได้ว่าแดกไม่ได้ เราก็ได้แดกเธอที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้พวกรวยๆที่มันพัฒนาตัวเองมาทีหลังก็มันรับจบไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ได้ก่อนลุย ก็ต้องระดับนี้ครับระดับเมสซี่ระดับทอมครูซระดับดาราเกาหลีคุณคิดว่าไงอะสภาพคนปกติสูงประมาณนี้อะจะไปเหลือขี้อะ ถูกต้องคือ เขาอะความสูงอาจจะไม่สูงทอมครูซเท่าไหร่ร้อย กลางๆปลายๆ170หรือประมาณนี้ไม่ได้สูงมากหรือดาราเกาหลีดังๆไม่ได้สูงมากแต่ COS ข้อที่3เขาโหดไง ชื่อเสียงเขาโหด connection เขาโหดเขาสามารถจะทำอะไรมากมายมันคุ้มค่า สำหรับผู้หญิงนึกออกมาความมั่งคั่งเขาสูงมันไม่ใช่แค่มั่งคั่งด้วยเงินแต่คือชื่อเสียงและอนาคตและความกรี๊ดและความชนะผู้หญิงอีกเป็นหมื่นๆ ถ้ากูได้เขากูชนะอีกเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนมันชนะนึกออกปะมันเลยมีผู้หญิงที่พัฒนาตัวเองและเข้าไปอีกเพียบส่วนพวกนี้ก็จะไม่ปล่อยน้ำมั่วซั่วนะแม้แต่น้ำก็ยังไม่ให้เลยต้องพูดอย่างนี้ ใช่เมื่อเทียบในระดับ ความสูงเท่ากัน170เมื่อเทียบกับพวกนั้นน่ะใคร170เท่ากับทอมครูซไปเทียบไหว170เท่ากับดาราเกาหลีเจ๋งๆอ่ะเราเทียบไหวไม่ไหวหน้าตาชื่อเสียงคนละโลกความกรี๊ดคนนี้คนละโลกเลยนึกออกไหม และนั่นแหละคือการแข่งขัน ถ้าครูตีจะสอนพวกนั้นตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งวันนี้เขาเจ๋งกว่าไปเยอะแล้ว เฮ้ย แต่เองเป็นคนเกาหลีเองเกิดมาเนี่ย170เท่ากันเลยนะของพวกคนไทยที่ฟังอยู่เนี่ย ถ้าเองพัฒนาหน้าตาศัลยกรรมแล้วสร้างชื่อเสียงเข้าวงการบันเทิงเองจะเหนือกว่าพวกนี้ทั้งหมดแล้วผู้หญิงไทยจะวิ่งไปเลือกเองข้ามประเทศเลยนะเว้ยอยากได้หญิงไทยเยอะๆสวยๆหน้าเอาหน้าเอาเนี่ย ทำแค่นั้นแล้วมึงได้หมดเลยนั่นคือสิ่งที่ครูตีจะสอนเขาและวันนี้พวกนี้เขาทำสำเร็จไปแล้ว คนที่ฟังอยู่เราได้เริ่มต้นทำหรือยังใน170เท่ากันเรามีอะไรเจ๋งกว่าคนอื่นแค่ไหนกัน มีอะไรให้ผู้หญิงเลือกถ้าต้องเลือก170สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ